สวัสดีเด็กๆวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ครูขออภัยมากๆที่ครูไม่ได้สามารถตื่นขึ้นมาสอนพวกเราได้ ซึ่งก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ น็อกขนาดนั้นนะก็เลยทำคลิปอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้หนูๆเนี่ยสามารถ อ่านเองได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วจินดามณีมันเป็นหนังสือโบราณไงแม้จะเป็นหนังสือแบบเบสเริ่มต้นแต่มันเหมือนเขียนเพื่อให้ครูเอาไปสอนอีกทีนะคนที่จะ รู้หนังสือขนาดที่แบบอ่านได้ระดับนั้นเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบ พอสมควรแล้วนะแล้วยิ่งเป็นภาษาโบราณด้วยเราต้องมาดูไปพร้อมกันเพราะมันจะมีหลายคำที่ปัจจุบันนี้เราไม่ใช้หรือว่าใช้แต่เราเขียนคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะแต่ที่ครูรู้สึกว่าสนุกมันก็จะเป็นพวกกลโคลงกลบทต่างๆนะดังนั้นเราก็จะมาดูด้วยกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวครูจะต้อง share screen ครูก็ทำไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอันนี้คือมันเป็นนอกเหนือจาก ที่ครูเตรียมไว้แล้วแหละเดี๋ยวพอเตรียมอันนั้นนะครูจะต้องพาพวกเราเล่นเกมเล่นเกมอะไรไปด้วยนะดังนั้นมาดูอันนี้อ่ะมาดู จินดามณีอันนี้น่าจะเห็นจอเนาะ จินดามณี ฉบับที่เราใช้เนี่ยคือฉบับความแปลกนะที่มันจะแตกต่างจากอันอื่นใช่ไหม มันจะมีสำนวนที่คล้ายๆกันมันจะมีหลายสำนวนมากซึ่งแทบทุกฉบับเนี่ยเขียนในสมัยรัตนโกสินทร์นะ คือมันทรงจำกันมาแล้วก็มาเขียนใหม่นะไม่มีฉบับไหนที่เขียนในสมัยโน้นจริงๆแต่ก็คือท่องจำกันมาเรื่อยๆนะ ทีนี้จินดามณีคืออะไรนะครูเคยบอกไปละ จินดาก็คือจินตาจินตาที่แปลว่าคิดนะจินนะ ในเวลาครูเรียนบาลีก็จะเรียกว่าจินธาตุจินมันก็คือ imagine นั่นแหละคิดหรือจินตนาการนะ imagine นะแล้วก็ มณีก็คือแก้วรัตนะนะก็คือเป็นอัญมณีของมีค่าดังนั้นอันนี้ก็เหมือนแก้วสารพัดนึกฉันอยากได้อะไรฉันก็จะสามารถเสกบันดาลได้อย่างใจนึกนะประมาณนี้ในวัฒนธรรมอินเดียเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นแม่โคสารพี แม่โค สารพีเนี่ย เป็นทำไมถึงแม่โคถึงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเพราะว่า เขาใช้แม้กระทั่งขี้เนี่ย ขี้วัวขี้ควายเนี่ยมาทำฝาบ้าน นะสมัยก่อนคนไทยก็เอามาทำเหมือนกันในขี้วัวขี้ควายเนี่ยเขาจะทำมาเป็นลานสำหรับนวดข้าวเพราะมันจะมีความโปร่งเบาแล้วก็พอฝนตกลงมามันก็ชะล้างออกไปมันก็ย่อยสลายง่ายใช่ไหมไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็บริเวณยุ้งฉางอะไรแบบนี้เขาจะเอาขี้วัวขี้ควายแล้วมันไม่ได้เหม็นมากเพราะวัวควายกินอะไร กินหญ้าใช่ไหมพอกินหญ้าปั๊บ แม้จะมีความเหม็นแบบ <laughs> กลิ่นโคลนสาบควายแต่ก็ มันก็ พอมันแห้งแล้วมันก็โอเค นะพออยู่กับสิ่งนั้นนานๆมันก็ชินอ่ะเหมือนเรื่องตดใช่ไหมตดของฉันเองก็ชินอ่ะ ทีนี้มาดูให้เราไปอ่านหน้า39นะมันก็จะมีนะโมพุทธายะสิทธัง คำว่าสิทธังก็คือความสำเร็จจงมีแด่ ด้วยกัน จงมีแด่พระพุทธเจ้าอ่ะแด่ อันนี้อาจจะแปลว่าสำเร็จในการเพื่อการรู้ก็ได้นะเพราะว่าพุทธะก็แปลว่ารู้แล้วนะไม่ได้แปลว่าพระพุทธเจ้าเสมอไปแต่ นะโมเนี่ยขึ้นต้นมาก่อนก็คือนอบน้อมขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าขอให้สำเร็จนะสิทธังหรือ จริงๆมันคือสิทธิตุ สิทธิตุก็คือจงสำเร็จนะแต่ว่าอันนี้เป็นรูปย่อของสิทธิตุนะ อะตัวแรกน่าจะอ่านว่าอ นะออาเพราะเราไม่มีสระอตรงนี้ใช่ไหมออา เหมือนเราเวลาเขียนกขกขอกกาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำ เหมือนปฐมกกาแล้วก็เห็นตัวอแบบนี้ก็น่าจะอ่านว่าอออาอีอีอืออืออูอูรึรือลึลือ เอแอไอ เอ จริงๆในลาวเนี่ยก็จะมีจื้อกันได้นะจื้อกันได้ก็คือจำกันได้เนี่ยประมาณจื้อกันได้ เอา <laughs> มันจะเป็นลาวแบบลาวเวียงอะนะ อ้ำแล้วก็อะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่เรียกสี่ตัวนี้ว่าเป็นสระแล้วเนาะเพราะว่า ในสมัยก่อนจึงคิดว่าไอเนี่ยเกิดจากไอ ไอ อะไรแบบนี้นะแต่ปัจจุบันนี้เราไม่พูดว่าไอ <laughs> ใช่ไหมเราพูดไอไปเลยนะต่อมา วรรคแรกก็จะมีกะขะกะกะงะ ใช่ไหมกะขะแล้วตัวพยัญชนะที่เติมขึ้นมาก็คือพวกนี้เรามีเสียงที่เยอะกว่าเขานะ เรามีเสียงที่เยอะกว่าเขาพวกนี้ sorry pen ก็คือขอขวด คอขวด คอคนคอคนเนี่ยคอระฆังอันนี้ปัจจุบันนี้ไม่ใช้แล้ว แล้วก็มีจะฉะชะของไทยก็เพิ่มเข้ามาคือซอโซ่นะอันนี้คือเขาเรียกว่าอักษรเติมนะเติมเข้ามาแล้วก็ดะตะอันนี้เนื่องจากว่าเราไม่ออกเสียงดอนางมนเดอใช่ไหมเราออกเสียงเป็น ทอนางมนโทเราก็เลยต้องเพิ่มตัวอักษรเข้ามาเป็นอักษรเติมตัวเนี้ยว่าดอนางมนเดอไม่ใช่ดอชดานะทอนางมนโท เนี่ยอันนี้ ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือดอเด็ก เพราะเราในบาลีเนี่ยเขาออกเสียงดอทหารใช่ไหมแต่ในภาษาไทยเราออกเสียงเป็น ทอไปละก็เลยต้องเพิ่มตัวพยัญชนะขึ้นมาเป็นอักษรเติมก็คือดอเด็กนะโอเคเช่นกันตรงนี้ก็มี บอใบไม้เนื่องจากว่าเราไม่อ่านเสียงดุดดังตัวพอพานว่าพอว่า เบนะแต่เราอ่านว่าเพ ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเช่นกันตัวที่เพิ่มของเราอีกตัวหนึ่ง คือตัวเนี้ยฝอฝาฟอฟัน นะ เพราะของเขาจะมีปะผะพะพะมะแค่นี้เองซึ่งของเราเนี่ยพอสำเภาของเราเดินออกเหมือนกัน แต่ของเขามันออกเสียงเท่ากันกับผอพึ่งอ่ะเพใช่ไหม ซึ่งไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่วงไว้เรียกว่าพยัญชนะเติมนะ ส่วนนี้เป็นเศษวรรคก็จะมีตัวที่เติมมาก็แค่ออ่าง นะนอกนั้นก็คือสันสกฤตจะมีตัวนี้แต่บาลีไม่มีนะประมาณนั้นเวลาเขาจะฝึกการแจกลูกเขาก็จะฝึกอย่างนี้ว่ากะกากิกีกึกึงกือ กึงกึง กึ <laughs> sorry อันนี้ครูอ่านแบบบาลีมันจะอ่านกึงกึกือกุกูเกไกเกา เกไกคือเกาเกาเกากำกะ <laughs> ประมาณนั้นอันนี้ต้องอ่านกอนะ sorry ขอโทษอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าแม่กอกาโอเคแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกด ต่อมา จนถึงเกยสมัยก่อนยังเขียนเกยแบบนี้อยู่เหมือนเรากำลังเวลาเราเขียนคำว่าเทอมเนี่ย เราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเทอม หรือเทิร์นก็เหมือนกัน เมื่อไรเราเขียนเป็นเปลี่ยนเป็นอี บ้าง อันนี้ครูจะต้องต่ออันนี้แล้วล่ะ จอตอจอตอ ต่อจอ มาดูซิจอต่อได้ไหม ระหว่างนี้ เราก็ไปอ่านตรงนี้นะหน้าต่อไปหน้านี้จะมีหน้า39นี้จะมีเรื่องอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำอ่านแป๊บหนึ่งแล้วก็สรุปเดี๋ยวระหว่างที่ครูต่ออันนี้ นะฮะ ครูจะดูซิว่าครูต่อแล้วมันมาไหม มันจะต้อง mirror เดี๋ยวครูต้องไป connect ไอ้ Bluetooth ก่อน มาแล้ว อย่างนั้นมันน่าจะ ไปนะเนี่ย ไม่เคยต่อ screen mirroring ได้สักที เหมือนมันใช้เน็ตเยอะอะ แล้วแบบ อ่ะทีนี้ ตัวนี้เขาก็บอกอย่างที่เราเรียนไปใช่ไหมว่า อักษรมันก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเป็นอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำพระอาจาริยเจ้า ผู้เป็นอาจารย์เนี่ยนะ หรือไม่ครูก็ต้องเข้าร่วม อันนั้นแล้วครูก็แชร์ ครูต้องเข้าร่วม ละไม่ใช่สิ เขาเรียกอะไรอะ Zoom ตัวเอง <laughs> นะ stop ต้องเข้าร่วมซูมตัวเอง แล้วก็ ไหนดูซิแชท ถ้าครูจะ invite ครูจะ invite ตัวเองทำยังไง ไม่มีการเตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ <laughs> ครูแบบ แต่ละวันแต่ละวันงานเยอะมาก Invite copy invite link แล้วครูก็ส่งไปที่ไหนดี เดี๋ยวครู pause ไว้ก็ได้ นะ pause ก่อน อ่ะมาละ โอเค ก็จะมี ครูต้องการครูสิทธิเชษฐ์2คนนะครูสิทธิเชษฐ์2คนโดยอันนี้ ถ้าครูจะแชร์เนื้อหา ครูจะแชร์อะไรล่ะ <laughs> ตอนนี้งงตัวเองละ นะ ครูจะแชร์อะไร ครูก็ต้อง เมื่อกี้มันไปที่ เรื่อง อักษรกลางสูงต่ำเนาะ มาดูซิอักษรสูงก็จะประกอบไปด้วยขอขอถอผอฝออันนี้สอนไปแล้วนะซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเสียงตัวเป็นตัวหนักเสียงสูงใส่ได้แต่เอกโท ผันออกได้3คำก็คือ3เสียงนั่นเอง ใช้ดังนี้ขอขอข้อ ฉอฉอช่อ ถอถอท่อผอผอพ่อพวกเนี้ยนะ ดังนี้เหมือนกันทางก็คือทั้งนั่นแหละ11ตัวว่าได้ว่าไว้แต่พอตัวนี้ก็ใช้พอสำเภาพอพึงรู้ดังนี้ ส่วนอักษรกลางก็จะประกอบไปด้วย9ตัวมีกจดตดตบปออันนี้เหมือนปัจจุบันเลย ตัวเบามีก็ บมีก้อง เนี่ยตัวนี้จริงๆตัวที่ก้องเนี่ยก็คือมีตัวดอ นะดอและบอเป็นเสียงก้องแต่เราไม่ได้พูดแบบ ก้องเท่าไหร่อ่ะนะคนไทยคำใส่ เลยผันได้เป็น5คำใส่ได้ทั้งไม้เอกไม้โทตรีจัตวาจะว่าให้พึงเมื่อกี้พึงยังพอพานอยู่ <laughs> พอตอนนี้พึงพอสำเภาละนะพึงแจ้งคือใช้ดังนี้กกกกก จจจจจดดดดด ดังนี้เหมือนกันทั้ง9ตัวจนถึงอดังนี้ นะดังนี้เยอะเยอะใช่ อักษรต่ำพึงรู้อักษรต่ำ24ตัวนั้นเสียงก้อง ทั้งสิ้นผันได้แต่3คำใส่ได้แต่ไม้เอกโทดังนี้เนี่ยก็จะเป็นคอข้อคอคอข้อของงองงอชชชนะซึ่งอันนี้ครูอยากให้พวกเราลอง เล่นนิดหนึ่งว่า ถ้าเราเอาตัวอักษรสูงและอักษร ต่ำเนี่ย มาคู่กันเนาะ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อันนั้นอยู่ดีฉันแชร์มัน <laughs> ทำไม ก็อย่างเช่น ถ้าเราจะต้องการผันให้ได้ครบทั้ง5เสียง สมมุติครูให้คำว่าคาเข้ามา คา คา มันก็จะเป็นค่า แล้วก็ค้า ขาในขณะเดียวกันมันก็จะมีขามี คาอีกตัวหนึ่งคือคอระฆังซึ่งมันไม่มีความหมายก็ตัดออกไป ต่อไปขา ก็ไม่สามารถได้เพราะว่าถ้าอักษรต่ำมันก็จะเป็นใส่วรรณยุกต์เอกจะกลายเป็นเสียงโทก็จะเป็นค่า แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีค่าอีกคำหนึ่งคือค่าคอระฆังนะแล้วก็ ค้า ก็ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม อันหนึ่งไม่มีความหมายและขาก็ได้แค่นี้ จากคำเหล่านี้ทั้งหมดที่เราเอามาผสมกันเนี่ย นะ ผันวรรณยุกต์ เราลองเขียนให้เป็นประโยคอะไรก็ได้นะ สั้นๆไม่ยาวมากว่า